สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการทดสอบตัวซิมปลดล็อกตัวใหม่นะครับ เป็น Label ตัวใหม่นะครับ จะต่างจาก R SIM เจ็ด หรือ แปด หรือ X SIM ก่อนหน้านี้ตรงที่ว่าตัว ซิมปลดล็อกตัวนี้นะครับ กดรหัสประเทศแค่ครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถเปลี่ยนซิมการ์ดได้ในหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น True ดี แท็ก หรือ เอ ไอ เอส โดยที่ไม่ต้องกดรหัสนั้น ๆ อีกเลยนะครับ มาดูวิดีโอการ test นะครับ ตัวเครื่องที่ทำการ test เป็น iPhone สี่ เอส นะครับ สี่ เอส กับ iPhone ห้า นะครับ การเซตเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone สี่ เอส เวอร์ชันที่ทำการ test เป็น หกหนึ่งสาม นะครับ ตัวซิมตัวนี้ผมทำการ test กับ หกหนึ่งสี่ แล้วก็ iOS เจ็ด แล้วนะครับ ได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับผู้ให้บริการเป็นของฝรั่งเศส เอส เอฟ อาร์ เรามาดูนะครับ ทำการใส่ซิมนะครับ R ซิมที่เราได้ตัวตัวซิมปลดล็อกที่เราได้มานะครับ กับใน packing นั้นจะมีซิมเปล่าอยู่หนึ่งซิมเป็นซิมล่อนะครับ ให้เราใส่ซิมล่อตัวนี้เข้าไปประกบเข้าไปก่อนหนึ่งทีนะครับ โดยที่จะยังไม่ใส่ซิม True กับ ดี แท็ก นะครับ ใส่เข้าไปล่อทีหนึ่งนะครับปึ๊บนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีประเทศของเครื่องเด้งขึ้นมานะครับ รายการประเทศเครื่องเหมือน R SIM หรือ X SIM ทุกอย่าง ในกรณีที่ไม่มีประเทศรายการตามด้านล่างนี้ให้เราเลือก Other Carrier นะครับ หลังจากนั้นก็กดรหัส รหัสของฝรั่งเศสก็จะเป็น สองศูนย์แปด นะครับ หนึ่งศูนย์สามหนึ่ง นะครับ กดส่งครับในกรณีที่กดไม่ทันนะครับ ให้เราจิ้มออกมาใหม่นะครับ กดอีกรอบหนึ่งนะครับนะครับ Set Other Carrier ก็กด สองศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สามหนึ่ง นะครับ กดส่งปึ๊บพอกดส่งกดยอมรับนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการจิ้มซิมตัวนี้ออกครับ จิ้มซิมตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็พอซิมที่ต้องการจะใช้นั่นเองนะครับ อย่าง True ตัวนี้เป็นซิม True นะครับ เราก็ใส่ซิม True เข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไปที่ตัวเครื่องครับ โดยที่ไม่ต้องกดรหัสนะครับ เพราะเรากดรหัสครั้งแรกแล้วนะครับครับพอใส่ซิม True เข้าไปเสร็จปุ๊บ ถ้าด้านซ้ายมือบนขึ้นคำว่าไม่มีซิมนะครับ ให้เราเปิดปิดเครื่องหนึ่งทีนะครับ คือลักษณะการทำงานของซิมนะครับ จะเป็นการ tag operator นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าซิมตัวนี้จะถูกเปลี่ยนอีกกี่ครั้งนะครับ ก็ไม่มีการกดรหัสนะครับ เนื่องจาก carrier ในตัวเครื่องนั้นจะไม่เปลี่ยนนะครับ เราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้นะครับ มีเครื่อง สี่ เอส ที่บิวมาจากจีนนะครับ จะมีซิมตัวนี้ฝังอยู่ในเครื่องเลยนะครับ คือลูกค้าจะเปลี่ยนอีกกี่ซิมนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องกด เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราเจอกันอยู่ปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็น iPhone สี่ เอส ที่เป็นเครื่องบิวนะครับ จะถูกฝัง ไอ ซี ตัวนี้เข้าไปที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนกี่ซิมนะครับ ก็ไม่มีทาง อ่าก็ไม่มีไม่มีไม่มีการติดขัดเรื่องสัญญาณนะครับ สามารถใช้งานได้เลย นะครับ แต่สถานะของเครื่องนะครับ หรือสถานะของ อี เอ็ม ไอ ก็ยังคงเป็นเครื่องล็อกอยู่ดีนะครับ ไม่ใช่เครื่อง unlock นะครับ ถ้าร้านค้าที่เช็คเป็นก็จะรู้นะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ carrier เป็น carrier สิบสี่ นะครับ carrier สิบสี่ คือ carrier ผู้ให้บริการของอ่า เป็นผู้ให้บริการกลางนะครับ เดี๋ยวพอตัวเครื่องจับ carrier ที่เรากดได้ของฝรั่งเศสเมื่อสักครู่นี้ก็จะเปลี่ยนเป็น เอส เอฟ อาร์ นะครับ ถ้าเครื่องเป็นของ ประเทศใดๆนั้นก็จะเปลี่ยนไปตาม carrier ที่เรากดแต่ทีแรก นะครับ ในกรณีที่เรากดรหัสผิดนะครับ ให้เราทำการใส่ซิมอื่นเพื่อเข้าไปล่อนะครับ ล่อในส่วนของตัว X SIM หรือ R SIM นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเครือข่ายผู้ให้บริการเปลี่ยนเป็น เอส เอฟ อาร์ สิบสี่ แล้ว พอเปลี่ยนเป็น เอส เอฟ อาร์ สิบสี่ เดี๋ยวเราสังเกตตรงซ้ายมือบนนะครับ สัญญาณก็จะมานะครับ ครับ พอตัวเครื่องจับสัญญาณได้รอบเดียวเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนซิมได้เลย ซิมมีสัญญาณใช่ป่ะ ทูอ่ะ ที่ซิมทูที่ให้มา นี่นะ ครับ ตอนนี้ก็รอแค่ตัวเครื่องจับในส่วนของสัญญาณนะครับ carrier เป็น เอส เอฟ อาร์ แล้วนะครับ ในกรณีที่จับสัญญาณช้านะครับ แนะนำให้ไปปิดในส่วนของ Cellular Data แล้วก็เครือข่าย สามจี ทั้งหมดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเปิดใช้อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ตัวเครื่องจับสัญญาณแล้ว เนื่องจาก ตัวเครื่องจะเรียกจับสัญญาณในส่วนของภาค สามจี ก่อน เลยทำให้กับจับสัญญาณในส่วนของ จี เอส เอ็ม นั้นช้านะครับ ควรจะปิดก่อน แล้วก็ทำการรอสัญญาณในส่วนของตัวนี้นะครับ
อ๋อสวัสดีครับ Testmode ผู้ผิด
ทีนี้นะครับเราก็มาดูนะครับ ในกรณีที่สัญญาณมาแล้วนะครับ รอในส่วนของสัญญาณสักครู่หนึ่งนะครับ ที่ผมทำการ test ก่อนหน้านี้คือสัญญาณมาเร็วนะครับอ่ะเห็นไหมครับ สัญญาณโทรศัพท์มาแล้วนะครับ เป็น True Move สามจี นะครับ ตัวนี้ ครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้เป็นซิม ถ้าเป็นซิมหรือ R ซิมหรือ X ซิมก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนซิมจะต้องกดรหัสทุกครั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ใส่ซิมของอ่า True เข้าไปลองกดนะครับ เก้าสามศูนย์ กดเช็คยอดเงินดูนะครับ เก้าสามศูนย์สอง ครับ แล้วก็กดเปิดลำโพงดู
คุณมียอดค่าโทรคุณเหลือศูนย์บาท
โอเคนะครับ ใช้งานโทรเข้าโทรออกได้ปกตินะครับ ในส่วน สามจี ก็ใช้งานได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น R SIM เจ็ด เอ้ย เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนตัวซิมการ์ดอย่างเดียวนะครับ โดยที่ไม่ได้เปลี่ยน X SIM นะครับ เราเปลี่ยนเข้าไป ถ้าเป็น R SIM นะครับ หรือ X SIM ก่อนหน้านี้ เราจำเป็นจะต้องกดรหัส ครับอันนี้คือซิม ดี แท็ก นะครับ ครับอันนี้เป็นซิม ดี แท็ก นะครับจะขึ้นว่าซิมไม่ทำงานนะครับ ขึ้นในส่วนของนี้ครับให้เราทำการเปิดปิดเครื่องหนึ่งทีนะครับ เราไม่ต้องกดรหัสเลยนะครับเราแค่เปิดปิดเครื่องหนึ่งทีนะครับ คือโดยโดยลักษณะนี้นะครับทางเมืองจีนทำการเอา ไอ ซี ตัวเนี้ยนะครับฝังเข้าไปในเครื่องแล้วก็ทำการส่งเครื่องมานะครับ ในกรณีที่เขาจะต้องการทำการฝังเนี่ยเนื่องจาก เครื่อง บางเครื่องนั้นเป็นประเทศที่ไม่สามารถปลดล็อกถาวรได้อย่างเช่น Japan หรือว่า สวีเดนแบ็คลิสอะไรประมาณนี้ครับจะไม่สามารถปลดล็อกถาวรได้ ดูนะครับผมใส่ ซิมตัวนี้เข้าไปโดยที่ไม่มีการกดรหัสนะครับ ก่อนหน้านี้ใส่เป็นซิมของ True เข้าไปนะครับ ใส่เป็นซิมของ True นะครับตอนนี้ผมเปลี่ยน ดี แท็ก เข้าไปโดยใช้ตัวซิมปลดล็อกตัวเดิมนะครับถ้าเป็น R SIM นะครับก็จะถามรหัสประเทศเครื่องเด้งขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขั้นตอนนี้ทำการเซตเหมือนกันกับ iPhone ห้า นะครับหลักการเดียวกันนะครับ เครื่องเวอร์ชันที่ทำการ test นะครับถ้าเป็น iPhone สี่ เอส นะครับทำการ test เวอร์ชันเจ็ดด้วยเรียบร้อยแล้วใช้ได้นะครับ นะครับเครือข่ายผู้ให้บริการเป็น เอส เอฟ อาร์ นะครับส่วนตัวนี้ก็แค่รอจับในส่วนของสัญญาณ แต่ถ้าเป็น R SIM ก่อนหน้านี้หรือ X SIM นะครับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนซิมจะต้องทำการกดรหัสทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับตอนตัวเครื่องนี้คือทุกครั้งเนี่ยนะครับตัวเครื่องจะจับ carrier ผู้ให้บริการเป็น เอส เอฟ อาร์ ตลอดนะครับไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนซิมใดๆก็ตามเปลี่ยนเป็น เอ ไอ เอส หรือ ดี แท็ก นะครับชิปตัวนี้จะจำตลอดไปนะครับเวลาคุณเซตเครื่องให้ลูกค้าก็กดเซตแค่ครั้งเดียวแล้วก็บอกเขาถ้าทุกครั้งที่พี่เปิดปิดซิมเอ่อเปิดเอ่อเปลี่ยนซิมพี่เปิดปิดเครื่องหนึ่งครั้งพี่ไม่ต้องทำอะไรรอสัญญาณอย่างเดียวนี่คือความง่ายนะครับหรือข้อแตกต่างที่ต่างจาก R SIM นั่นเอง นะครับ ก็ใช้เวลาในการจับสัญญาณสัก ประมาณหนึ่งนาทีครับสัญญาณก็จะมานะครับแต่ถ้าจะให้ในในความเร็วเนี่ยเราควรปิดพวก Cellular Data ทั้งหมดก่อน นะครับ ครับเราจะเห็น Carrier ผู้ให้บริการนั้นเป็น Carrier เอส เอฟ อาร์ สิบสี่ นะครับตามรหัสที่เรากดเข้าไป เห็นไหมครับสัญญาณ ดี แท็ก ขึ้นมาแล้ว นะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดรหัสอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับในส่วนของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถเปิดใช้งานได้ปกตินะครับ ข้อมูล Cellular Data ต่างๆนะครับ ก็จะขึ้นขึ้น สามจี นะครับแต่พื้นที่ที่ทำการทดลองนะครับ สามจี ของ ดี แท็ก ไม่ขึ้นนะครับขึ้นเป็นตัว E นะครับก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจสินค้านะครับสามารถได้ดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท testmode นะครับ ดอท คอม สแลช ช็อป นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ